คุณแน่ใจคุณพูดความจริงและพอผมพูดไม่จริงทำไมแค่รายการโทรทัศน์หรือช่องแต่ละช่องที่เคยจะเชิญคุณไปออกรายการคุณก็รับปากว่าจะไปแต่พอบอกว่าจะเชิญอาจารย์ปานเทพไปร่วมคุยด้วยคุณขี้ขลาดตาขาวปฏิเสธไม่ยอมไปรายการทางไทย พี บี เอส สองครั้งเมื่อหลายปีก่อนคุณปฏิเสธพอรู้ว่าปานเทพไปแนวหน้าออนไลน์ข้างหลังสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองคุณก็ปฏิเสธกระทรวงการต่างประเทศคุณแน่จริงใช่ไหมชี้แจงให้ความรู้ประชาชนผ่านช่องไหนก็ได้ของรัฐบาลก็ได้ เอ็น บี ที ก็ได้ช่องห้าก็ได้ช่องสามช่องเจ็ดก็ได้คุณนพดลคุณอย่าทำตัวเป็นเต่าหัวหดปากกล้าขาสั่นอย่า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 ช้ารีบรับคำท้ามาเลยถ้าไม่รับคำท้ามาเจอต่อหน้าพูดคุยกันแบบลูกผู้ชายกล้าพูดแต่ฝ่ายเดียววันหลังอย่าสะเอะมาออกตอบโต้ผมอีกเพราะประชาชนทั่วไปเขารู้อยู่แล้วว่าคุณนพดลเอ้ยคุณเนี่ยไม่มีราคาเลยแม้แต่นิดเดียว